เป็นคนที่พยายามไม่ให้เกิดคำว่ารู้งี้กับชีวิตนะคะแบบทำอะไรอยากทำให้สุดทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่จะแบบคงจะรู้งี้ไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ยแต่ก็
อืม
มันก็รับได้แล้วก็รับทราบสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็มี moment ที่โทษตัวเองอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดหนูบอกเร็วกว่านี้หรือหนูให้ทุกคนพยายามช่วยหรือดูกันมากกว่านี้อาจจะดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มันผ่านมาแล้วมันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เราได้ทำแต่ ให้ทุกคนสบายใจแล้วก็ ถ้าในความเชื่อศาสนาพุทธเราก็คือแบบทำบุญให้เขามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในทางกลับกันอีกด้านหนึ่งทางฝั่งคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ค่ะ
เราได้เข้าไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้าง
คุย
หรือพี่อยากคิดว่านะมันต้องมีบางโมเมนต์ของแต่ละคนละที่ โทษตัวเองบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ก็มีค่ะแล้วก็คุยกับที่บ้านก็คือแบบอยู่กัน3คนอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ มันก็ความผิดกันหารกันไปคนละนิดคนละหน่อยแล้วหรือเปล่าอย่างเงี้ย
หรือจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ความผิดของใครเลยก็ได้แม้แต่น้อง
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมอืม
<laughs> ก็เลยแบบโอเค คุยกันว่าหลังจากนี้เราจะยังไงกันต่อเราจะอยู่กันยังไงแล้วก็ไม่ทุกคนจิตใจกลับมาโอเคไหมคะค่อยๆค่อยๆค่อยๆดูกันไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งมันทำให้เราได้บทเรียนในชีวิตแล้วก็มันทำให้เราปรับเปลี่ยนวิธีการใช้เวลา สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นเราได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้บ้างคะ
ก็ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ตลอด อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดอยู่ๆอาจจะเสียคุณพ่อคุณแม่เมื่อไหร่ก็ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบโอเคมีโอกาสมีเวลาก็ใช้โอกาสเวลากับเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านไปเจอบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พยายามติดต่อกันมากขึ้นอัปเดตกันอยู่ตลอดว่าไหวใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
มาถึงณจุดนี้เริ่มรู้สึกหรือยังว่าแบบ
ค่ะ
ชีวิตฉันมันน่าจะมีแบบไหลใครให้ซบบ้างอะไรอย่างเงี้ย้
โอ ด้วยความที่มันผ่านอะไรมาเองได้เยอะก็เลยไม่รู้สึกว่าจำเป็น
เอาเป็นงั้นไปอีก
บ่าฉันแข็งแรงอีกแล้วฉันสามารถหนีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือมีก็ดีค่ะมีก็ไม่ได้ติดเขารู้สึกว่าก็คงเป็นก็เห็นบางบ้านบางที่เขาเขาก็ช่วยเหลือกันแล้วกันเราอาจจะแบบในอนาคตเราอะ ก็ถึงเวลาชีวิตมนุษย์เราก็น่าจะหมดสิ้นอายุขัยไป
ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งเดินเข้ามาตอนนี้เขาควรจะมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
ใส่แว่นค่ะ
คือ ไม่เกี่ยวเลยอันนั้นเป็นภาพลักษณ์ภายนอกเอาจริงๆหนูอะตัวหนูที่หนูรู้สึกว่าเอ้ยถ้ามีคนช่วยในเรื่องเหล่านี้น่าจะดีคือตัวเชอเนี่ยชอบกินของอร่อยแต่ขี้เกียจทำ
อืม
หนึ่งอย่างสองเชอหาตังค์ได้แต่เชอบริหารแบบทำให้มันงอกเงยยังไม่ค่อยเก่งถ้าเกิดคนที่เขาเข้ามาเขาสามารถช่วย handle สิ่งเหล่านี้ได้นั้นก็จะมีความสุขมาก
ช่วยบริหารจัดการได้บ้างเลย
หนูต้องระวังนะจ๊ะอันเนี้ยอย่าไปเชื่อมากอย่าไปเชื่อมาก
เลย ใช่ไหม
เรื่องความรักตามประสบการณ์ในการฟังแล้วอย่าเพิ่งฝากเงินไปกับผู้ชายเยอะ
ถูกต้องจ้ะ
ไม่น่า
ไม่น่าค่ะ
ค่ะ ต้องสบายใจมาก
แต่จริงๆแล้วพี่ให้ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยก็หนูอยากกินแต่หนูแบบทำเองไม่ได้หรือแม้กระทั่งว่าช่วยดูแล
ก่อนแหละหนูว่านะ จริงๆก็ทำเองได้ด้วยนะแต่แค่ขี้เกียจ
<laughs> ช่วยดูแลการเงินหน่อยแต่เรื่องของการ support ใจล่ะคะ คนในลักษณะแบบไหนที่หนูรู้สึกว่าหนูอยากให้เป็น safe zone ของหนูจังเลย
เพราะว่าที่เชอพูดอ่ะ พูดเป็นเหตุเป็นผลเป็นโครงสร้างเป็นฟังก์ชันหมดเลยอ่ะแต่ว่าหนูคิดแต่ฟังก์ชันน่ะ
ค่ะค่ะค่ะ อ่า
เดี๋ยวก็พยายามแล้วนะพี่เดี๋ยวไม่เชื่อ